คลิปนี้สิมาฝากบอกถึงแรงงานลาวที่มาแต่ไทยเนาะ คนที่มันประท้วงอะนะ ลง Facebook หรือว่าลงใน TikTok นี่ ข้อยหากะเลื่อนผ่านเห็น สองสาม มื้อนี่ แต่ว่าข้อยบ่มีเวลามาลงเนาะ แล้วอยากฝากบอกเพิ่นว่าว่า อ่านพาพามากักตัวนะ พามาสถานที่แบบนี้บ่บ่สะอาด ห้องน้ำก็บ่สะอาด บ่ได้รับการเยียวยาหยัง บ่ว่าสิช่วยเหลือ ความว่าช่วยเหลือนะ คือหมายถึงว่าช่วยเหลือกลับประเทศเด้อ บ่แม่นช่วยเหลือแนวอื่น แล้วสุเจ้าไปทำงานหั่นนะได้เงินบักหลายๆนะ บางคนไปสิบปีห้าปีหั้นนะ มันต้องมีเงินหลายแน่นอน เพิ่นบ่ได้เอาเงินนำพวกเจ้า เพิ่นก็ส่งเงินครับเจ้าสุเจ้าก็ส่งเงินนะไปให้ครอบครัวพวกเจ้าพุ้น แล้วสิให้พวกเพิ่นนะเอาเงินมาแต่ไสมาเยียวยาพวกเจ้า ห้องน้ำเปื้อนกับผ้าเดียวล้างทำความสะอาดอนามัยมาเป็น สองสามร้อยคน ห้องน้ำมีห้องเดียวกับผ้าเดียวล้างช่วยกันละวะคันมักสะอาดก็ได้มักสะอาดแนวใดก็เฮ็ดเอาชีวิตคนเฮามักแนวใดก็เฮ็ดเอามักสะอาดหรือว่ามักสกปรกมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าเอง พวกเจ้าบ่ทำความสะอาดมันก็สกปรกแท้แน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าว่าสิกลุ่มกันค่าศูนย์กักโตแล้วคันแม่นมันกลุ่มง่ายกลุ่มได้กันปานนั้นก็ฮีบให้มันกลุ่มซะ มันบ่แม่นอยู่ในหน้าแข้งเด้อคันพวกเจ้าบ่ยอมแล้วบ่มีไผกลุ่มพวกเจ้าได้ดอก เวลาไปอาบน้ำกะคันแม่นย้านแม่นกลัวกะส่วนเดี๋ยวไป สองสาม คนหมู่คู่ในนั้นนั่นแหละส่วนเดี๋ยวไปอาบน้ำพร้อมกันคันแม่นย้านกะคันแม่นมันยังสิกลุ่มอีกละตีมันค่าหันตีมันค่าห้องน้ำหันค้อนใส่มันโลด แล้วบัดนี้เพิ่นว่าว่าให้แต่สาดผืนหนึ่งกับเสื้อเออกับมุ้งเนาะเพิ่นให้สาดกับมุ้งหันดีพอตายแล้วเพิ่นสิเอางบประมาณมาแต่ไส ให้พวกเจ้าก็พวกเจ้าคือบ่บอกให้ไทเงินไทซานทุเจ้าเอามาให้ซะนะ เงินค้ำกะหามาได้ก็ฝากมือให้แม่ให้พ่อหะก็ให้แม่ให้พ่อผู้ใดเอามาให้ มานอนมาอยู่มากินพัดลอกพัดลมหยังก็อยากได้หยังอยากได้ออกได้แอกให้พ่อแม่เอามาให้อยู่ในศูนย์กักตัวหันเพิ่นก็ให้ใช้ไฟฟ้าฟรีละดิซะ แล้วบัดนี้เนาะ อันเรื่องอันนั่น เรื่องที่ว่าเพิ่นว่าว่า อันแพทย์หมอดูแลเพิ่นบ่ดีค่อยอยากบอกเด้อแพทย์หมอหั้นนะเพิ่นทิ่มผัวทิ่มลูกบ่ได้ดูแลผัวดูแลลูกหั้นนะเพื่อได้มาอันดูแลพวกเจ้าหั้นนะธรรมดาก็เจ้าเลิกการไปได้เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกให้ผัวกับเจ้ากินก็เจ้าก็บ่ได้เมื่อเฮือนฮอดซานบางคนน่ะเป็น สามสี่ เดือนแล้วบ่ได้เมื่อเฮือนซานเลย ได้ประจำการอยู่ศูนย์กักตัวหั้นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เมื่อเด้คือเมื่อยันมาติดพยาธิแพร่ใส่ครอบครัวอีก เพิ่นก็ต้องได้อยู่หั่นลูกผัวเพิ่นก็ต้องได้หาซอกกินเอง ความลำบากส่ำใดพวกเจ้าก็เจ้าเสียสละส่ำใด เบิ่งทหารตำรวจหั้นนะก็เจ้าไปทำความสะอาดศูนย์หั้นนะก่อนที่พวกเจ้าสิมาอยู่หั้นนะทางป่าทางหยังให้รอดตาย ก็เจ้าก็ได้ เพื่อสุเจ้าได้หาได้ ไผเว้าว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อสุเจ้าค่ะสุเจ้าต้องเบิ่งคิดไกลนี่กว่าเบิ่งไปไกลๆสิมาประจานทางภาครัฐเพิ่นเฮ็ดหยัง ได้มาเหยียบประเทศลาวอีกก็บุญหัวแล้วนะ เขาบ่ปล่อยไว้อยู่พุ้นหั้นนะเป็นโควิดซ้ำ
เออ อยากฝากถึงพวกมาแต่ไทยหั้นนะ ซุ่ม ซุ่มไปทำงานนั่นน่ะไปหาเงินนั่นน่ะ มันไปหาเงินอยู่ไทยนั่น อันกลับมาอยู่ศูนย์กักตัวแล้วก็วิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์แพทย์หมอว่าบ่เบิ่งบ่แยงบ่ดูแลน่ะเอาหยังคิดเอาหยังคิด หมู่ไทเจ้าไปหาเงินก็หาสิถงตัวเองบ่แม่นบ่ รายได้ก็เข้าเจ้าของเพิ่นดูแลเพิ่นเบิ่งแยงเพิ่นรับเอามาไว้ปิ่นไว้ปัวมันดีเท่าไรแล้ว ถ้าว่ารัฐบาลบ่ดีแพทย์หมอบ่ดีหั่นก็พากันตายอยู่ไทยอย่าสิพากันมา จะเว้าหยังเจ้าก็คิดแหน่ก่อนสิวิจารณ์หยังก็เบิ่งแหน่ ภารกิจของแพทย์หมอหั่นน่ะบ่แม่นธรรมดาเดะแยกอยู่จากครอบครัวอีกเป็นเดือนก็บ่ได้เมือเรือนผู้ที่ใกล้ชิดกับพวกเจ้าน่ะ เสี่ยงห่างครอบครัวห่างคนที่ฮักหั้นเห็นใจเขาเจ้าแหน่ นักรบชุดขาวหั่นบ่แม่นเรื่องง่ายๆเสี่ยงชีวิตก็อยู่หั้น หมู่เจ้าก่อนสิเว้าน่ะเห็นใจเขาแหน่เห็นใจเพิ่นแหน่รัฐบาลคือกันมาแต่ไทยมื้อหนึ่งเป็นพันสองพัน สิเอางบประมาณมาแต่ไสมาเลี้ยงหมู่เจ้าสิเอางบประมาณมาแต่ไสมาให้หมู่เจ้ากินอยู่สนุกสุขสำบายน่ะ เป็นนายบ่จังเว้าแนวนั้น เป็นนายใหญ่บ่ไปหาเงินนั่น มีเงินมีคำก็ดูแลให้มันกุมตนเองบ่ควรสิเว้าแนวนี้ซอยกันเบิ่งซอยกันแยง อันนั้นบ่คักบ่แน่เจ้าก็เบิ่งเอาติ ก่อนสิเว้านั่นเอ้ย เอาหยังคิด
ท่านผู้แทนเข้าใจแนวนี้ตัวนี้ สำหรับ แรงงานลาวที่มาจากต่างประเทศนี่แม่น รัฐบาลต้องได้รับ บ่รับบ่ได้ บอกง่ายๆซั่นแหละอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลต้องได้รับเอาเขาเจ้ากลับคืนมา ถึงว่าแรงงานเหล่านั้นจะไปอย่างถูกต้องหรือบ่ถูกต้องก็อย่า มาต้องได้รับ มาต้องได้รับเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นพลเมืองของเรา เป็นคนของเรา เขาไปออกแรงงานแม่นตามเหตุผล ที่จำเป็นของตนเองและของครอบครัวที่แตกต่างกันแล้วก็ไป เออก็ไป ในเมื่อเขามีปัญหาเขามีความยุ่งยากเขาบ่มีบ่อนเพิงเขาสิเพิงไผนอกจากรัฐบาลต้องได้รับ รับต้องรับอย่างมีแบบแผนรับอย่างมีระเบียบ คันบ่ซั้นก็สร้างปัญหาอื่นอีก นี่ข้าพเจ้าสิยกตัวอย่าง ตัวเลข ตัวเลขเด้อ ถือว่าสิเอาแต่แขวงแขวงสะหวันนะเขตนี่ซะเป็นตัวอย่าง วันที่สี่วันที่สี่เดือนแปดนี่ เข้ามาผ่านอัน มุกดาหารกับขัว หกร้อยสี่สิบเก้าคน มีหญิงสองร้อยแปดสิบสี่มีเด็กน้อยสี่สิบเจ็ดคน แม่นน้อยเลยอันมาก่อนนั่นก็บักหลายๆผู้ท้องบักใหญ่ถือผ้ามาก็มี เออเมื่อข้าพเจ้าไปไปอันนั้นแม่นว่าเด็กน้อยยังกินนมอยู่ห้าสิบคน เด็กน้อยอายุแต่ห้าปีลง มีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน นี่ บ่เบิ่งสิเป็นพวกสายว่า บัดนี้ในหกร้อยสี่สิบเก้าคนน่ะมีหนังสือผ่านแดนแต่สองร้อยสิบห้าคน <laughs> คือเอา อันนี้สิติเขาก็ได้ย้อนการคุ้มครองของพวกเฮาได้ของคณะภาคอำนาจการปกครองท้องถิ่น นี่ ถามกันไปกันมาบ่ทันมีข้อมูลถามบัดได้ก็มันเก้าหัวยอกๆ <laughs>